อืมครับ สวัสดีครับ พบกับผม เอนอต เอนอต PLC นะครับ วันนี้ มาอาศัยสตูดิโอของค่ายไทย PLC Center ในการถ่ายทำคลิปนี้นะครับ วันนี้จะมานำเสนอการใช้งาน ในรูปแบบการสื่อสารของ Modbus อาร์ เอส สี่แปดห้า Modbus อาร์ ที ยู โดยโดยที่จะใช้ตัวเซนเซอร์ รุ่นนี้ครับ เซนเซอร์เป็นรุ่น XD ขีด XY ขีด เอ็ม ดี ศูนย์ สอง ในการทดสอบระบบ โดยตัวนี้ สามารถนำไปใช้งานได้ได้ได้ดีเลยครับ อย่าไปสัมผัส พวกฝอยน้ำอะไรโดยตรงนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้แต่ว่าต้องติดการติดตั้งอะไรต้องดูถึงความเหมาะสม เรื่องของการวัดอุณหภูมิ สามารถวัดได้ค่อนข้างค่อนข้างดีคลาดเคลื่อนน้อย สามารถวัดได้ทั้งอุณหภูมิและความชื้นตัวนี้ครับผม โดยผมจะทำการใช้งาน ผ่านตัว เว็บแชร์ ยู เอส บี to อาร์ เอส สี่แปดห้า ตัวนี้ ในการ ดูค่า generate ค่า แล้วก็ ผนวกกับการสามารถที่ว่าจะตั้ง ไอ ดี slave ให้กับตัวเซนเซอร์ได้ด้วย รุ่นนี้สามารถตั้งตั้ง ไอ ดี slave ได้ตัวเซนเซอร์เนาะ ผ่านตัว ยู เอส บี to ไอ สอง สอง ทับ อาร์ เอส สี่แปดห้า ตัวนี้เป็นอุปกรณ์พิเศษ แต่ว่าก็สามารถหาซื้อได้ตาม ตามท้องตลาดตามเว็บอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาในราคาไม่แพงนักผ่านตัว ลาซาด้ามีขาย เราทำงานด้านนี้ ควรมีครับผม การต่อแบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า จะเป็นต่อแบบอนุกรมหรือซีรีส์ ต่อกันไปเรื่อยๆ รูปแบบการต่อก็คือแบบนี้ครับ ก็คือตัว ยู เอส บี ตัวนี้ไปต่อเข้ากับ พี ซี ส่วนตัว ปลายสายขาออก ขาออกที่ก็จะเข้ามาต่อกับตัว เซนเซอร์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองในตัวเซนเซอร์เองก็จะต้องมี supply supply voltage เข้ามาให้กับตัวตัวเซนเซอร์เพื่อเป็นไฟเลี้ยง จึงจะสามารถทำงานได้ครับ มีเท่านี้เองครับการการต่อต่อซีรีส์กันไปเรื่อยๆ จนไปถึง N N N slave เนาะ N ตัว ทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ Wave Share เสียบเป็น ยู เอส บี Type เสียบเข้าไป ก็เหมือนกันครับตัวตัวเดียวกันกับตัวที่ ผมแนะนำไปเมื่อกี้ทำหน้าที่เหมือนกัน เนี่ยครับรูปแบบการต่อแล้วก็ใช้ ใช้ซอฟต์แวร์ในการ generate ค่าในการตั้งค่าตัวนี้ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์เนี่ยผมจะใช้ตัว Modbus Poll Modbus Poll ตัวนี้ครับ Modbus Poll เป็นซอฟต์แวร์ freeware ที่สามารถดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์ ทั่วๆไป สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียว มีฟังก์ชันใช้งานค่อนข้างครบหลากหลาย มีทั้งการ generate ค่า Data Register พวกค่าอุณหภูมิ ความชื้น ค่า ความเร็วในการสื่อสาร ค่า slave ตำแหน่งลูกข่าย address ลูกข่ายสามารถทำได้ตรงนี้ดีมากครับผม แนะนำให้ใช้ แต่ก่อนจะมาดูการใช้งานผ่านตัว Modbus Poll เดี๋ยวผมจะไปดูให้ไปดูสเปคของตัว เซนเซอร์ก่อน เซนเซอร์ XY ขีด เอ็ม ดี ศูนย์ สอง เขาอ่า support เนาะฟีเจอร์ของเขาก็คือ support Modbus อาร์ ที ยู Protocol อาร์ เอส สี่แปดห้า หนึ่งพัน เมตร Communication อ่า ติดตั้งบนรางได้ High Precision อ่า อันนี้เป็นข้อมูลที่เขามีมาให้ตาม manual นะครับ Product รุ่น แรงดัน supply ก็คือตัวที่จ่าย power supply ไป ห้าถึงสามสิบ โวลต์อ่า communication แบบ Modbus อาร์ ที ยู อ่า communication address ก็คือตำแหน่งที่เราจะสามารถ ตั้งค่าให้เขาได้ ตั้งแต่ตำแหน่งที่ หนึ่ง ถึง สอง สี่ เจ็ด นี่เป็นค่า default default ของเขาจะมาเป็น slave อ่าเป็น slave ที่หนึ่ง ไอ ดี ที่หนึ่งอันนี้ถ้าซื้อมาแล้วแกะแกะถูกเลยเนี่ยจะเป็น หนึ่ง อุณหภูมิระยะตรวจจับอุณหภูมิของเขาก็ลบสี่สิบถึงหกสิบอ่า อ่าความคลาดเคลื่อน precision ของเคลื่อนบวกลบ ศูนย์จุดห้า เนาะ อ่า solution temp temperature solution ศูนย์จุดหนึ่ง ความชื้น ความชื้น ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนบวกลบสามเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช กำลังไฟฟ้า ศูนย์จุดสอง วัตต์ ขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงก็ตามนี้ครับผม อันนี้ข้อมูลเขา ส่วนทีนี้อ่า อันนี้เป็น Modbus Protocol Function เราพูดในเรื่องของตัว Modbus อาร์ ที ยู เขาก็จะมีจะต้องมีพวก Data Register ค่าอ่านหรือเขียนโค้ดนั่นแหละ โค้ดอ่านหรือโค้ดเขียน มาเป็น pattern ซึ่ง Modbus อาร์ ที ยู จะมีแบบนี้ทุกแบรนด์ทุกอุปกรณ์ ในการที่จะเรียกค่าต่างๆขึ้นมา generate หรือในการตั้งค่าอะไรแบบนี้ตารางนี้ครับสำคัญ ส่วนการคิดเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาคิดยังไง หมายถึงว่าเราเราได้ข้อมูลมาแล้ว เวลาอ่านเราทำไงจะรู้ว่ามันถูกไม่ถูก ผมจะยึดตัวนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้คืออันนี้ใช้เลย เน้น ในเรื่องของตัวโปรแกรมอ่าก่อนอื่น ก่อนอื่นก็ต้องไปเปิดเปิดเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนพอพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา หน้านี้ขึ้นมา เราถึงจะเข้าไปในตัวเมนู connection เพื่อตั้งค่า เพื่อติดตั้งค่าการติดต่อสื่อสาร เมื่อคลิก connect ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี dialog box window ตัวนี้ขึ้นมา ให้เราเซตการติดต่อสื่อสารเป็นแบบอะไรเป็นแบบ serial port port com ที่เท่าไหร่ baud rate เท่าไหร่ data กี่บิต เป็นแบบ non priority stop หนึ่งบิต อันนี้คือข้อมูลที่ในระบบ Modbus อาร์ ที ยู ทุกทุกอุปกรณ์ต้องต้องเซตแบบนี้ หรือพูดง่ายๆก็เป็นแบบรูปแบบของ ยู แอท เนาะรับส่งโดยใช้ความเร็วในการสื่อสารทั้งตัวรับและตัวส่งที่ต้องเข้ากัน ในรูปแบบโหมดโหมดบทบท อาร์ ที ยู พอหลังจากตัวนี้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคไปปุ๊บอ่าในเรื่องของเมนู connection เราจบละ เมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูการไปไปอ่านค่าไปเรียกค่ามาดูโดยผ่านที่ตัวเมนู setup ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดโปรแกรมไปด้วยกันเลยนี่เป็นรูปแบบของโปรแกรม เดี๋ยวขยายให้หน่อยอตอนนี้ยัง time error time out error อยู่ เดี๋ยวผมจะทำการติดต่อนะครับ ในที่นี้ไออุปกรณ์ของผมเนี่ย ตอนนี้ disconnect ไปก่อนอ่ะครั้งต่อไป connect พอ connect อ่ะเราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา หน้าต่างนี้นะเราเป็นแบบไหน ก็จะมีให้เลือกเป็น ที ซี พี ยู ดี พี แต่ของเราเป็น serial เนาะ serial port ทีนี้ COM port อันนี้คอมผมเนี่ยพอเสียบเข้าไปเนี่ยเขา detect เป็น COM COM port ยู เอส บี Series COM port COM เที่ยวผมก็ตั้งค่า COM เที่ยว baud rate baud rate นี่มาตรฐานของตัวตัวเซนเซอร์เขาจะมาที่ เก้าพันหกร้อย อยู่แล้ว แต่ถ้าคลิกตัวนี้แตกออกมาเขาจะสามารถมีให้เลือกเยอะเลย แต่เราค่า factory setting ที่ เก้าพันหกร้อย ที่ แปด บิต non priority stop หนึ่ง บิต ในโหมดของ อาร์ ที ยู mode จากนี้คลิกโอเคครับผม อ่ะ คลิกโอเคก็เดี๋ยวก็จะมีนะครับตัวรับ ตัวส่ง ไอ ดี slave ที่หนึ่งซึ่ง ไอ ดี slave ที่หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นของ Factory Setting มา จะจะใช่ แต่ตอนนี้ผมได้ได้ลองเปลี่ยนเป็นเป็น station ที่อ่าเป็น ไอ ดี ที่ยี่สิบเก้าเนาะ ผมก็ไปเลือกที่ฟังก์ชัน จะไปไปเลือกที่ตัวเมนู Setup Setup แล้วเลือกมาที่ ตัว Read Write Definition ก็คือการอ่านการเขียนค่าจากปลายทางที่ปลายทางเนาะ พอคลิกมาปุ๊บอ่ามันจะได้บล็อกตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้ ไอ ดี slave ของผมมันเป็นตัว slave ที่ยี่สิบเก้าไปแล้วใส่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ผมต้องการอ่านอะไร ผมต้องการการอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้น อ่าผมก็เลือกไปที่ เบอร์สี่ตัวนี้เนาะ read input register อ่า ส่วนตำแหน่งตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็ไปดูว่าเราจะ จากคู่มือ เนี่ย เมื่อกี้ผมว่าอะไรผมเลือกไปที่สี่ read input register เนาะนี่คือคืออ้างอิงจากตารางคู่มือ แล้วผมต้องการอ่านค่าอะไร ผมต้องการอ่านค่าตัว temperature มีขนาดสองไบต์ที่ตัวที่ address ตัวที่หนึ่ง รูปหน้าตาแบบนี้มันคือ format ของฐาน สิบหก เนาะ แต่หนึ่งของฐาน สิบหก หรือหนึ่งฐาน สิบ มันก็คือหนึ่งเท่ากัน เดี๋ยวผมต้องเอาค่าตัวนี้ไปใส่ แล้วมันมีค่า Data กี่ตัว มันมีค่า Data อยู่สองตัว ความ อุณหภูมิกับความชื้น ที่ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง สนใจแค่ตรงนี้ก่อน ทีนี้มาดูที่ตัวโปรแกรม ซอฟต์แวร์ ตัวนี้ เมื่อกี้บอกว่าตัวที่หนึ่งอ่าเป็นตัวที่หนึ่งเนาะ ใส่หนึ่งเข้าไป จำนวน ข้อมูลกี่ตัวสองตัว สองจากนั้นเรากด ตัวอื่นๆเราไม่ได้เรียกไม่ได้เลือกอะไรนะผม เลือกแค่นี้ select ไอ ดี ให้ถูกฟังก์ชันให้ถูก แล้วก็ตำแหน่ง address ลอง apply ดู นี่ครับ มาแล้วอุณหภูมิตัวนี้นะตัวนี้เป็นอุณหภูมิ คลิกโอเคก่อน เนี่ยตัวนี้คืออุณหภูมิ แต่มันเป็นสองร้อยยี่สิบแปดความชื้นสี่ร้อยเจ็ดอ่าทีนี้มัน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 จะใช่ไหมทีนี้ไปดูที่ manual ครับ <coughs> manual เขาว่ายังไง นี่ครับ ตัวอย่างบอกว่าค่าอุณหภูมิ ตามตำแหน่งนี้ เมื่อ convert แล้วจะได้เท่ากับสามร้อยห้าเนาะเป็นเลขฐาน สิบเพราะฉะนั้น ค่า actual จริงๆของอุณหภูมิเขาจะเอาไอ้สามร้อยห้าตัวเนี้ยมาหารด้วยสิบมันก็จะกลายเป็น สามสิบจุดห้า องศา เช่นเดียวกัน เปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัส ก็เหมือนกันสมมติ ห้าร้อยสี่สิบหก ก็เอามาหาร สิบ มันก็จะเป็น ห้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเขาเขาเอามาหาร สิบ แต่ในตัวซอฟต์แวร์มันมันไม่ได้หารให้เราก็ คิดว่าเนี่ย หารสิบเหมือนกันมันก็จะเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบแปดจุดแปด สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ เนี่ยอุณหภูมิ ความชื้นเนี่ยครับได้มาแล้ว ทีนี้ข้อดีของของตัวเนี้ย คือเขาสามารถที่จะดูค่าอื่นได้อีก อ่ะผมจะไปดูค่า ค่าของ I ไอ ดี แล้วกันอ่ะ ผมเข้าไปใหม่ ผมเข้าไปที่ read function อ่ะแต่ตัวเนี้ย station เดิมเนาะ slave เดิมแต่ผมเปลี่ยน ต้องการไปดูค่าอื่น ไปดูค่าของ baud rate บ้างอ่ะ กับ ไอ ดี slave ผมเรียกไปที่ read holding register เสร็จปุ๊บตัวเนี้ยมันก็เปลี่ยนไปละเปลี่ยนไปตรงไหนก็ไปดูที่ที่ที่คู่มือที่ manual นี่ตารางนี้ครับ device device address ที่ตำตำแหน่งที่เท่าไหร่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่วนตำแหน่งหนึ่งศูนย์สองเป็น baud rate เดี๋ยวเราไปดูกันหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่าเมื่อกี้มันโชว์ในรูปของแบบเลขฐาน สิบหกเนาะคลิกเลือกก่อนหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งจำนวนอ่าสองตัวเหมือนกัน ทีนี้ apply อ่ะ ผมก็จะได้ค่า slave ไอ ดี มาแล้วเนี่ย slave ยี่สิบเก้า baud rate คลิกก่อน baud rate เก้าพันหก นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยตัวนี้ เมนู Setup Read Write ถ้าเกิดจะเป็นเลขฐานสิบจะเป็นค่าอะไรก็ลองเปลี่ยนมาเป็นโหมด นี่ถ้าเกิดเราตรงนี้เราจะป้อนเป็นเลขฐานสิบเราจะไปป้อนเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งมันไม่ถูกเราจะต้องเป็นสองห้าเจ็ดอันนี้เป็นการ convert convert ได้จากฐานสิบเป็นฐานสิบหกมันคือค่าค่าเดียวกัน เหมือนกันแต่มันจะกระโดดมาที่ตำแหน่งที่เจ็ดอันนี้อันนี้ไม่ใช่นัยยะ คือมันก็สามารถมองได้เหมือนกัน ทีนี้กรณีนี้ผม ต่อไว้ กรณีนี้ผมต่อไว้ อันนี้งานจริงเนาะ งานจริงผมต่อไว้สองสองตัว เป็น ตัวที่ยี่สิบเก้า สามสิบ อยากอยากรู้อีกตัวล่ะ อยากรู้อีกตัวทำไงรู้อีกตัวก็ เข้าไป new ใหม่ได้ครับตัวนี้ นี่ย่อมานิดนึง นี่ครับ new เพื่อที่จะ connect อีกอีกตัวหนึ่งอีก slave หนึ่ง เลือกที่ตัวนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องเลือกตัวนี้ก่อน อันนี้ตัวที่ ยี่สิบเก้า อันนี้ตัวที่ ผมตั้งไว้ที่ สามสิบ เนาะ คลิกเลือกแล้วผมไปที่ setup read write ตัวนี้ สามสิบ slave สามสิบ ผมต้องการอ่านค่าอุณหภูมิ read input register อ่ะที่ address เท่าไหร่ address ที่ หนึ่ง จำนวน สอง ข้อมูล ลอง apply ผม time error time error เพราะอะไร ผิดอะไรก่อนไหม ผิดที่นี่ไงครับ station ไม่เปลี่ยน สามสิบอ่ะลองใหม่ นี่ครับ ได้มาละ อุณหภูมิ ยี่สิบแปด อ่า ความชื้น สามสิบเจ็ด โอเคไป ทีนี้ ทีนี้จะดูอะไร ทีนี้จะดู ไอ ดี slave อ่ะ เลือกใหม่ เลือกเป็นตัวที่เท่าไหร่ เลือกเป็นตัวที่สาม เหมือนเดิม ตัวนี้ค่า อ่ะเป็นเลขสามสิบ สองห้าเจ็ด สองห้าเจ็ด จำนวนสองข้อมูล อ่ะ นี่ครับ ไอ ดี slave ที่เท่าไหร่ สามสิบ วิ่งที่ baud rate เท่าไหร่ เก้าพันหกร้อย เหมือนกัน อ่า เหมือนกันแบบนี้สามารถเอาไปทำโปรเจกต์ได้แล้วทีเนี้ยจะไปเขียน เข้ากับ PLC ก็ได้ เพื่อที่จะดึงข้อมูลจาก จุดวัดแปลงผักที่โซน A โซน B ขึ้นมาให้กับ PLC แล้วส่งออกจอมอนิเตอร์อันนี้ทำได้ครับ ตั้งแบบนี้ไป เอาไปเขียนใช้งาน Adapt ใช้กับ PLC ได้แล้ว ครับ จะเห็นได้ว่ามันสามารถทำได้หลากหลาย แล้วซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์ฟรีด้วย อันนี้ค่อนข้าง โอเคเลย รูปแบบการต่อสายก็ อนุกรมไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่า เนี่ยครับ ฟังก์ชัน read write temperature เนี่ย ไอ ดี slave ที่ ยี่สิบเอ็ด อ่านอุณหภูมิ โหมด read input ที่ address ที่ หนึ่ง จำนวน สอง ข้อมูล มันจะได้มาอย่างเงี้ย อันนี้อ่านอะไร อันนี้อ่านเป็นตัว ไอ ดี slave กับ ค่าความเร็วในการส่งข้อมูลที่ เก้าพันหกร้อย baud rate นะครับ สมการเซตอยู่ สามสี่ อย่างแค่นี้เอง สามารถตั้งค่าได้แล้ว ตัวนี้ อ่ะทีนี้มาดูที่ตารางว่ามันเป็นยังไงเนี่ยครับค่า ไอ ดี ไอ ดี ไอ้ device address ตัวนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์ x หนึ่งศูนย์หนึ่ง คือรูปแบบ format ในของฐาน สิบหก แต่พอแปลงเป็นฐาน สิบ แล้วก็จะได้ สองห้าเจ็ด เช่นเดียวกันตัว baud rate ก็ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยสอง ก็จะเป็น สองห้าเจ็ด กับ สองห้าแปด และ สองห้าเก้า สองหกศูนย์ อะไรแบบนี้ครับไอไอตารางพวกนี้เป็นมาตรฐานของอุปกรณ์แต่ละตัวแต่รูปแบบ รูปแบบ เหมือนกันครับถ้าเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า Modbus อาร์ ที ยู เหมือนกันเลย จะต้องมาทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ ให้มันเป็นบรรทัดฐานเดียวกันถึงสามารถจะเข้าสู่โหมดของ Modbus อาร์ ที ยู ได้อย่าง ถูกต้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ในการใช้งานของตัว ตัว เซนเซอร์ระบบ Modbus อาร์ ที ยู สิบห้า ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันในคลิปหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ